ค่ะวันนี้ปั่นมาดูบ้านป้าลอยอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าป้าลอยทำอะไรทาน ก็ปรากฏว่าวันนี้ป้าลอยกำลังต้มใบขี้เหล็ก เพื่อจะเตรียมแกงวันพรุ่งนี้ เราไปดูวิธีการเตรียมใบขี้เหล็กของป้าลอยนะคะ คือเป็นอะไรภูมิปัญญาชาวยองที่แบบ ลำไพก็ไม่เคยเห็นค่ะ ก็ ชวนมาดูเลยว่าป้าลอยวิธีการต้มไม่ให้มันขมทำยังไง นี่นะคะ อันนี้ป้าลอยใช้ ใช้การใช้เชื้อเพลิงเป็นเป็นตัวหลัวเนาะ
เออ
ใช้หลัวแล้วก็เวลาดังอ่ะก็คือไม่ให้มันพื้นเพดานดำก็เลยต้องมาแยก ดังไฟข้างนอกเงี้ยค่ะ ส่วนป้าลอยกำลังต้ม ใบขี้เหล็กโดยการใส่อะไรบ้างนะคะเนี่ย
ใส่กาบกล้วย แล้วก็ใบมะเขือพวง
ใส่ลงไปก็คือใบกับกาบกล้วยของกล้วยอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
เออ เออ กล้วยอะไรก็ได้
แล้วก็ ใบของ
ใบคือมะเขือพวง
ใบมะเขือพวงเพื่อไม่ให้มันขมนั่นเอง
เพิ่มมันให้มันขม
ภูมิปัญญานี้สืบต่อกันมานานแล้วแม่กับปลอย
อืมมานานแล้วมานานแล้ว
อ๋อจริงๆแล้วตรงนี้หนำกำลังหูคือบ่คือมันขมนั่นเองนะคะ
เออ ปล่อยตุ่มสามน้ำจ้ะเนาะ
นี่ สามน้ำนี่หมายความว่า
บะขมแล้วถอกวางถอกวางกะ
อ๋อก็คือเขาต้มจนมันเปื่อยขนาดตัวละเวลากี่
เออ มันเดือดบดบดก็เขาก็เปลี่ยนน้ำกะ
อ๋อ
เนี่ย
คืออย่างนี้นะคะ วิธีการต้มของป้าลอยจะเปลี่ยนสามน้ำเพื่อไม่ให้มันขมก็คือว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเปลี่ยนน้ำก็คือเวลาต้มเนี่ยจนมันเดือดผุดๆๆขึ้นมาแล้วก็เทน้ำทิ้งเลย
เทน้ำทิ้ง
แล้วก็เติมน้ำใหม่ลงไป
อืม
แล้วก็ต้มใหม่จนมันเดือดอีกเททิ้ง
ต้มไหม มันเดือดก็เททิ้งอีก
แล้วก็รอบสามถึงจะใช้ได้
อืม
รอบสามเททิ้งอีกใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วเหลือแต่ไอตัวใบขี้เหล็กไว้นะคะ นี่คือการ ใช้ภูมิปัญญาชาวยองสมัยดึกดำบรรพ์แล้ว
ไม่ให้มันขม
สองร้อย กว่าปีที่ผ่านมาแล้วมาช่วยในการทำ แล้วตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ ในบ้านป้าลอยนะคะ ซึ่ง เราพบว่ามัน มหัศจรรย์มากเลยอะ คือใช้พืชพันธุ์ในการช่วยทำให้ไม่ขม ไอตัวกาบกล้วยกับใบมะเขือพวงเนี่ย จริงๆแล้วมีความสำคัญนะ แต่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้ป้าลอยทำให้อ้อมมีประโยชน์ แล้วก็ สืบต่อเผยแพร่ให้คนอื่นได้ด้วย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ